อืมเอาล่ะสวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ทุกคนจะได้เห็นคุกของประเทศไทย ซึ่งจริงๆแล้วคนที่อยู่ในนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าคุกหรอก พวกเขามองว่ามันเป็นบ้าน ซึ่งชนเผ่านี้เรียกตัวเองว่าตูดหนึ่งเหนียวสี่พวกเขานั้นเป็นประชากรที่อยู่ในนี้อย่างยาวนาน นานจนไม่ได้ออกจากที่นี่จนเขาคิดว่านี่แหละคือบ้านของเขา แล้วเขาก็สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้อยู่ในเอ่อเขตแดนในนี้ มีปืนใหญ่ที่เอาไว้ยิงศัตรูที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นไททันระดับไหนก็ตามสามารถยิงได้หมด หรือแม้แต่ระเบิดที่วางไว้เอ่อแถบหน้าประตู เพื่อกันไม่ให้ผู้ลุกรานนั้นเข้ามาฮะซึ่งในที่นี้เราจะเข้าไปข้างในกัน ซึ่งก็ข้างในก็เป็นเหมือนชุมชน ที่มีระบบนิเวศข้างในตัวของพวกเขาเอง ดูพวกนี้สิ
Hey, what's going on?
มึงทักกูเหรอ
อืมใช่แล้ว ฉันชักนาย
เออโอเคเรื่องของมึง ซึ่งในนี้พวกเขานั้นก็สร้างอาวุธและประดิษฐ์อาวุธด้วยกันเองอืมแล้วนี่เป็นใครวะเนี่ย โอเค ซึ่งพวกเขาก็มีอาวุธเป็นของตัวเอง เอาไว้ป้องกันสำหรับผู้บุกรุก และดูแล้วพวกนี้มีอาวุธปืนไม่น้อยเลยทีเดียวเชียว พวกเขาบางคนยังสามารถเอ่อเต้นท่าดิสโก้ได้ด้วย และพวกเขายังมีเอ่อปืนใหญ่ที่เอาไว้ยิงเอ่อเครื่องบินด้วยที่บินย่างเข้ามาในเขตแดนของเขา ซึ่งเหตุผลหลักๆแล้วที่พวกเขานั้นจะต้องปกป้องบางสิ่งบางอย่างขนาดนี้ เนื่องจากข้างในนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาศรัทธาอยู่ พวกชนเผ่าตัวหนึ่งเหนียวสี ซึ่งนั่นก็คือบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวผมจะให้เข้าไปดูละกันว่ามันคืออะไร นี่คือจุดแห่งศรัทธา แต่สิ่งที่เขาซ่อนจริงๆแล้ว นั่นไง เสียงมันมาแล้ว ผมจะพาทุกคนเข้าไปดู มันก็คือเทพเจ้าแห่งตูดหนึ่งเหนียวสี ที่พวกนี้ปกป้องรักษาไว้ไม่อยากให้คนนอกเข้ามาเจอสิ่งนี้ได้ เพราะว่าสิ่งนี้คือเทพเจ้าสำหรับเขาที่เขาบูชา ในประเด็นก็คือตอนนี้เราจะต้องทำการบุกรุกเข้าเอ่อชนเผ่าตูดหนึ่งเหนียวสีหรือว่าคุกล้างแห่งประเทศไทยแห่งนี้ เราจะต้องทำลายมันให้ได้ ไม่ว่ายังไงก็ช่าง แต่อันดับแรกเราจะต้องผ่านกับระเบิดนี้ไปให้ได้ โอเค เรามาเริ่มกันเลย โอเค ซึ่งกองทัพแรกเราจะส่งพวกเออแก๊งทำลายล้างไป ซึ่งเป็นโจรอีกฝั่งหนึ่งที่จะมายึด โอ้เอาละพวกเรายึดมันเออเอาละพวกเราเออพวกเราโดนตีแล้ว พวกเราเป็นมิตร เออพวกมึงเอาอาวุธออกมาสู้สิวะไอ้พวกโง่ พวกเราไม่มีอาวุธหรอกพวกนี้เป็นอาวุธปลอมที่เอามาโชว์แล้วเฉยๆอ้าวชิบหายแล้ว เอาล่ะพวกเราฆ่ามันได้ได้ ตอนนี้เลือดทำไมเลือดกันเดากูไหลทั้งที่ไอ้พวกนี้มันไม่ได้ทำอะไรพวกเราเลยเออเอาล่ะพวกเราตูดหนึ่งเหนียวสีจงเจริญแอะกูตาย เอ้าอะไรวะเนี่ยช่วยด้วยเออกูพยายามจะลุกขึ้นจากโต๊ะปิงปองบ้านนี่อ๋อไอ้พวกโง่ตายให้หมดสักนี่แน่เป็นไงล่ะฮ่าฮ่าฮ่าโอ้เทพเจ้าตัวหนึ่งเหนียวสีครับช่วยเราด้วยอ่าไม่มีใครช่วยแกหรอกฮ่าฮ่าฮ่าเทพเจ้าตัวหนึ่งเหนียวสีครับช่วยด้วย ช่วยพวกเราด้วยโอ้นี่แน่นี่แน่ไอ้โง่ตายซะเออทำร้ายพวกมันเออกูต้องการ จัดการไอ้เทพเจ้าตูดหนึ่งเดี๋ยวสีมันอยู่ไหนวะเออพวกเราไม่บอกหรอกเพราะว่าถ้าบอกไปเขาก็รู้สิว่าเราอ่ะซ่อนเทพเจ้าโอ้ตูดหนึ่งเหนียวสี่ไว้ในบ้านอ๋อโอเคไอ้โง่มึงบอกกูแล้วโอ้ชิบหายแล้วพวกเราไปปกป้องตูดหนึ่งเหนียวสี่แล้วปกป้องเทพเจ้าตูดหนึ่งเหนียวสี่เอาไว้ตอนนี้เทพเจ้าตูดหนึ่งเหนียวสี่กำลังจะโกรธจัดแล้วดูสิ เอาละครับตอนนี้เทพเจ้าตูดหนึ่งเดี๋ยวสี่เริ่มโกรธแล้วนะครับนะอู้เอาละพวกเราพวกเราต้องปกป้องนะพวกเราทุกคนต้องสู้มันนะไปนะครับนะอ่ะผมช่วยมันก็ได้วะนะครับนะโอเคเอาละโอ้แกเป็นใครนี่อ๋อไหนบอกพวกแกไม่ตีใครไงโอ้นี่ไม่ใช่นี่นี่ไม่ใช่พวกตูดหนึ่งเดี๋ยวสี่กูคือบักคอยไว้อ๋อกูตายนะครับนะเออเดี๋ยวผมจะช่วยเองเอาละไอ้พวกนี้นี่แน่โอ้อะไรของแกวะเนี่ยแกเป็นใครนี่แน่เป็นไงล่ะเป็นไงเรา เป็นไงเล่าดิเฮ้อบังอาจมาบุกรุกที่นี่เหรอช่วยด้วยครับช่วยด้วยช่วยเหี้ยมึงดินี่แน่มึงมาบุกรุกบ้านเขานี่แน่มึงอย่าลุกมึงอย่าลุกเออเรียบร้อยเออขอบคุณครับคุณคอยคุณเป็นใครไม่รู้แต่ตอนนี้คุณได้ปกป้องเทพเจ้าตัวหนึ่งเหนียวสี่แล้วแต่ดูแล้วมันน่าจะมีอีกตัวหนึ่งที่กำลังวิ่งเข้ามา แล้วมันก็วิ่งออกไป แล้วมันก็วิ่งกลับมาอีก แล้วมันก็เหยียบระเบิดไอชิบหาย เอาละครับตอนนี้นะครับนะเหล่าพวกโจรนะครับนะมันได้เอาพวกซอมบี้มานะครับ พวกเราซอมบี้อ๋อบุกเข้าไปโอ้ซอมบี้เหยียบระเบิด ซอมบี้โดนเทพเจ้าตูดหนึ่งเดี๋ยวสี่นะครับดึงขานะครับนะ พวกเราแพร่เชื้อให้มัน โอ้พวกเราชิบหายอีกแล้วเออเผ่าเราตูดหนึ่งเดี๋ยวสี่โดนซอมบี้บุกเอาละครับตอนนี้นะครับเหล่าซอมบี้นะครับมาแบบไม่จำกัดแล้วนะครับนะเออดูดิดูดิพวกเราบุกที่นี่กันไป กินพวกมันอ้อเกิดอะไรขึ้นกับพวกเราแต่พวกเราไม่สนใจหรอกเทพเจ้าตูหนึ่งเหนียวสี่นะครับพยายามจะหยุดยั้งพวกมันนะครับแต่ที่จริงแม่งเป็นบั๊กนั่นแหละเทพเจ้าตูหนึ่งเหนียวสี่ครับทำอะไรสักอย่างทีตอนนี้เทพเจ้าตูหนึ่งเหนียวสี่นะครับโกรธขึ้นกว่าเดิมแล้วเอาละครับตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เทพเจ้าตูดหนึ่งเหนียวสี่จะออกโรงเองแล้วถึงเวลาของฉันที่จะ ช่วยโลกใบนี้ไว้เอาละครับตอนนี้เทพเจ้าตูดหนึ่งเหนียวสี่ได้มาลงจุติลงตรงนี้แล้วนะครับนะโอ้เทพเจ้าตุติมาแล้วเทพเจ้าตูดหนึ่งเหนียวสี่ดิโอ้โหจัดการซอมบี้เรียบร้อยนะครับซอมบี้บอกโอ้อะไรวะเนี่ยอ๋อโอ้ โอ้ซอมบี้บอกหนีแล้วเทพเจ้าตูดหนึ่งเหนียวสี่ไล่ตบเราแล้วนะครับนะโอ้ช่วยด้วยนะครับโอ้โหนะครับนะ โอ้พวกเราหนีเร็วนะครับนะเดี๋ยวก่อนนะเทพเจ้าตูหนึ่งเดี๋ยวสี่มึงวิ่งไล่ตามซอมบี้ไม่ทันหรือไงวะเนี่ยเฮ้ยเพราะฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับเทพเจ้าตูหนึ่งเหนียวสี่นะครับนั้นแยกร่างออกมาสู้แทนเลยนะครับนะดูไอ้ซอมบี้ตัวนี้นะครับแขนขาดกระจุยเลยนะครับนะเออเรียบร้อยนะครับนะโอ้พวกเรามาช่วยเจ้าแล้วพวกเรามนุษย์ตูดหนึ่งเหนียวสี่ทั้งหลายเออช่วยด้วยเราครับช่วยด้วยตอนนี้พวกเราจะติดเชื้ออยู่แล้วเออเทพเจ้าตูหนึ่งเหนียวสี่อยู่ไหน โอ้พวกเรามาช่วยแล้ว
พวกเราคือตูดหนึ่งเหนียวสี่
โอ้เทพเจ้ามีตาจริงๆเทพเจ้ามาช่วยเรา เออเป็นไปไม่ได้เทพเจ้าตัวหนึ่งเหนียวสีไม่มีจริงเออซอมบี้จัดการอ้ออ้อโอ้โหไม่เอาเอาไม่ไหวว่ะอ้อโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยนะครับเทพเจ้าตัวหนึ่งเหนียวสี่โปรดประทานพรช่วยเราทีครับอ้อโอ้โอ้โอ้ชิบหายแล้วเทพเจ้าตัวหนึ่งเหนียวสี่เอ้ยไม่ใช่เทพเจ้าตูดหนึ่งเหนียวสี่สัมผัสได้ว่าพวกเราติดเชื้อพวกเราชิบหายแน่นอนพวกเราต้องโดนฆ่าทุกคนอย่างแน่นอนเลยเออพวกเราอ๋อช่วยด้วยเออฉันไม่ได้ติดเชื้อนะเทพเจ้าช่วยผมด้วยครับอ๋อโอ้โหเทพเจ้าฆ่ามั่วแล้วแม่งเอ้ยนะครับนะตอนนี้นะครับตูดหนึ่งเหนียวสี่นะครับได้ทำลายล้างทุกอย่างเลยไอ้หมอนี่คนเดียวผู้รอดชีวิตอย่างแท้จริงนะครับนะเอาล่ะผมว่าผมต้องช่วยมันแล้วโอ้ผมคือชนเผ่าตูดหนึ่งเหนียวสี่มึงออกมานี่ก่อนผมขอบคุณนะที่คุณช่วยผมเอาไว้เฮ้อผมไม่ศรัทธาในมันแล้วไอ้ตูดหนึ่งเดียวสี่เนี่ยดูคุกบ้าบอแห่งนี้สิดูสิไอ้ตูดหนึ่งเดียวสี่มันทำลายทุกอย่างจริงๆเลยดูโอ้แล้วตอนนี้เดี๋ยวก่อนนะโอ้ชิบหายแล้วมันกำลังมาเก็บเราทีละคนแล้วไม่นะช่วยด้วยไอ้คอยช่วยฉันด้วยเดี๋ยวมันจะมากินฉันอีกไม่ช้าช่วยฉันทีช่วยฉันโอ้ดึงขึ้นมาเออโอ้ผมต้องเอาไอ้นี่ให้รอดนะครับนะไม่งั้นชิบหายไอ้พวกเทพเจ้าตัวหนึ่งเดี๋ยวสี่ฆ่ามันแน่นอนนะครับนะอ๋อช่วยด้วยโอ้ฝูงตัวหนึ่งเดี๋ยวสี่เต็มไปหมดเลยโอ้ บินหนีแล้วนะครับอ๋อเอามนุษย์มาให้ฉันชนเผ่าตูดหนึ่งเหนียวสี่ต้องเป็นของฉันโอ้กูไม่ใช่ตูดหนึ่งเหนียวสี่แล้วกูออกจากสมาคมแล้วเว้ยเออเอาละโอ้มันวิ่งมาแล้วชิบหายแล้วเอาแม่งเร็วซะด้วยโอ้ไอ้คอยเอาฉันออกไปทีไปเลยมึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยไปเร็ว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 มันคลั่งแล้วในพวกนี้ดูดิดูดิมึงมาอยู่บนหอคอยนี่น่าจะปลอดภัยกว่านะน่าจะปลอดภัยกว่าอ้าไม่ปลอดภัยแล้วแม่งตามมาฆ่าเลยอ๋อพวกเราตูดหนึ่งเหนียวสี่เทพเจ้าแห่งตูดหนึ่งเหนียวสี่จงเจริญนะครับนะโอ้โหเรียบร้อยพวกมึงไม่น่าศรัทธาตูดหนึ่งเหนียวสี่เลยนะเนี่ยพวกมันเป็นเหมือนเชื้อไวรัสซอมบี้เลยนะครับนะ ตายหมดทั้งแก๊งเลยไม่มีใครรอดเออท่านผู้ชมต่อมานะครับเห็นเขาบอกว่าเราสามารถที่จะเต้นได้นะฮะโอเคดิเรากดเข้าไปตรงนี้นะครับเราสามารถเต้น samba dance เหรออ่ะจึ๊บโอ้เชดโอ้โห โอ้โหมาห่ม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 อะไรตัวไว้ดีกว่าอืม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  <laughs> แล้วเราก็สามารถแสดงท่าทางอย่างอื่นได้ด้วยนะครับนะเช่นอ่ะอ่ะอันนี้คืออะไร อืมสวัสดีครับผมผมว่าผมผม ผมเท่นะครับ อ่ะต่อมานะครับนะเต้นโอ้โห chicken dance ไก่จ้างถูกเผามันจะโดนไม้เสียบอ้อมันจะโดนไม้เสียบอ้อเสียบตูดซ้ายอ้าเสียบตูดขวามึงเป็นบ้าอะไรของมึงเนี่ยมึงมาเต้นอะไรตั้งเนี่ยไก่ย่างบ้าบออะไรอ่ะท่านผู้ชมงั้นผมขอโทษมันละกันนะฮะนี่อ่ะกูว่าให้ขอโทษมึงเลยนะโอ้กูขอโทษนะพวกนะอย่าทำร้ายฉันเลยโอ้กูให้อภัยก็ได้ว่าอ่ะแล้วต่อมาลองจูบดูดิอันนี้คืออะไรอู้ขอจูบหน่อยดิขอจูบหน่อยโอ้กูไม่ใช่แกนะเว้ยเออขอจูบหน่อยโอ้แม่งเอ้ยจูบปากกูไอ้บ้าบังอาจทำให้กูเป็นเกย์นี่แหละมึงตายนะครับนะโอ้มึงตายอยู่นิ่งๆนะเว้ยกูจะฆ่ามึงนี่โอ้เอาละกูวิ่งหนีก่อนแหละนะครับนะจูบเขาแล้วก็จากไปนะครับนะ เอาละท่านผู้ชมต่อมานะครับนะเกิดสงครามระหว่างเออชาวบ้านกับชาวบ้านนะครับตอนนี้โอ้กูเห็นแล้วกูเกลียดมึงไอ้ผิวดำนะครับนะเออผิวดำแล้วไงวะเอาละครับตอนนี้เกิดการเหยียดเกิดขึ้นนะครับก็เลยเกิดสงครามกันต่อยกันนะฮะทั้งสองฝั่งนะครับนะเป็นฝั่งที่เห็นต่างกันเริ่มตีกันเรื่อยๆแล้วนะฮะซึ่งคราวนี้นะครับมาผมจะโชว์ศักยภาพเทพเจ้าข่อยโดยการใช้โค้ดนะครับนะเห็นเขาบอกว่ามันมีโค้ดด้วยนะเกมนี้เป็นเหมือน mod นะฮะอ่าท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเทพเจ้าข่อยได้ลงมาจุติแล้วนะครับนะผมพร้อมที่จะไฟทุกคนแล้วเห็นบอกว่าหมัดของเราจะเป็นหมัด SAITAMA หรือเปล่านี่อุ้ย ต่อยที่หัวหลุดอ๋ออะไรวะเนี่ยอ๋อพวกเราจัดการไอ้หมอนี่เร็วนี่จัดการกูอย่างนั้นเหรอเอาละพลังนี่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 โอ้ต่อยที่ตัวขาดเลยเฮ้ยเอาละพวกเราจัดการมันไอ้หมอนี่นี่เนี่ยโอ้ต่อยที่หัวกระตุยนะครับนะนี่อ๋อโอ้แม่งหมัดมันแรงมาก โอ้หมัดเรารัวเลยนะครับนะมาดิโอ้จัดการออกมาโอ้โหเอาละไอ้พวกโง่ตายให้หมดซะโอ้หนีเร็วแม่งเอ้ยนี่หนีอย่างนั้นเหรอต่อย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 โอ้โหโอ้ข้าคือ SAITAMA โอ้ SAITAMA อย่างนั้นเหรอนี่เนี่ยมาดิมาดิมาดิโอ้อะไรวะเนี่ยนี่นี่นี่พวกเราดูมันได้ได้นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้โหพวกเราหนีแล้วหนีครับนี่เนี่ยต่อยทีหัวกระจุยโอ้มันเร็วมากนี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยโอ้นี่นี่นี่ว้าย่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 าโอ้แม่งผมแม่งสุดยอดเลยว่ะนะครับนี่นี่นี่โอ้พวกเราอยู่มันได้ได้แล้วเข้าโอ้มันต่อยทีแขนแล้วพวกเราแม่งหักขาดไปหมดเลยนี่เนี่ยนี่เนี่ยต่อยทีตัวขาดนี่นี่นี่ต่อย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 โอ้โหโอ้โคตรโหดเลยอ๋อมีใครสู้ฉันอีกไหมนี่แหละนี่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 บุดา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 แล้วใครมันยิงกูอยู่เนี่ยใครมันยิงกูใครบังอาจมันยิงกูอู้จะตายนี่ใครยิงกูมาเนี่ยใครยิงกูอือผมเองครับอ่ามึงตายซะไอ้โง่นี่แน่โอ้โหเรียบร้อยนะครับหมัดเดียวสลบเลยอย่างนี้ไม่ได้เรียกสลบนะครับเรียกว่าหายไปจากโลกเลยดีกว่า เอาละครับท่านผู้ชมต่อมานะครับผมจะลองจัดการพวกไอ้หนุ่มบอยแบนด์ดูนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าไอ้พวกนี้เนี่ยไม่สามารถฆ่าได้ด้วยดาบนะครับนี่ไม่เป็นไร นี่ไม่เป็นไร นี่ไม่เป็นไรครับแค่เลือดกำเดาไหลนะครับนะไม่ว่าจะเป็นหมัดยังไงก็ช่างนะครับก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าสมมติเจอนี่ของผมหน่อยเป็นไงพลังมา SAITAMA นี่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 ดูความเร็วของหมัดผมเอาละหนึ่งสอง เออโอ้โหมันเออไม่มีใครเคยต่อยฉันล้มมาก่อนแล้วทำไมแกต่อยฉันล้มได้ข้าคือบอยแบนด์บอยแบนด์ เออเรียบร้อยนะครับตัวมันขาดแล้วท่านผู้ชมเราทำสำเร็จมันเสร็จแล้วท่านผู้ชมมันเสร็จแล้วนี่มันตายแล้วส่งไปให้เทพเจ้าคอยนะครับแห่งแสงสว่างไป เอาละท่านผู้ชมต่อมาทดสอบความแรงของหมัดนะครับผมจะลองต่อยเดินครับหนึ่งสองตุ้มโอ้โห หมัดเดียวแม่งทำรถพังเลยตุ้มโอ้โหเรียบร้อยเออสองหมัดทำรถไหม้เลยนะครับนะตุ้มโอ้โห หมัดเดียวรถตำรวจพังเลยโอเคส่วนรถสว่านเราเป็นไงพลังหมัดนี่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 ตูมเรียบร้อยหมัดเราแรงเกินไปว่ะผมว่านะอ่ะงั้นท่านผู้ชมถ้าหมัดเราแรงจริงนะครับผมขอทดสอบกับไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกันนะครับนะโอ้หมัดแกแรงอย่างนั้นเหรอนี่มาเจอกับฉันข้าคือตัวละครที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงหลีกเลี่ยงอย่างนั้นเหรอมาดิมาดิโอ้ นี่เนี่ยแกตาย นี่เนี่ยแกตายตายเตี่ยบดิเอาละครับตอนนี้ท่านผู้ชมครับตัวผมนะครับรู้สึกว่าเหมือนผมกำลังติดเชื้อแล้วหน้าจอของผมรู้สึกมันมันมัวมัวยังไงไม่รู้อู้เพราะว่าแกติดเชื้อแล้วยังไงเราซอมบี้นะบอกไว้เลยว่าแกจะอมตะยังไงแกก็ติดเชื้อนะครับนี่แน่ติดเชื้ออย่างนั้นเหรออู้ก็ได้โอ้หมัดแกแรงจริงนี่แน่แรงจริงอ่ะแรงจริงอ่ะต่อยครั้งเดียวหัวหลุดเลยท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะครับตัวผมรู้สึกว่าผมวิ่งไม่ได้แล้วผมเริ่มรู้สึกเดินเหมือนซอมบี้แล้วดูไงเงาผมดิดูดิดูท่าเดินมาดิมันแปลกๆแล้วนะเอาละครับตอนนี้นะครับหัวใจของผมเริ่มหยุดเต้นแล้วนะครับนะผมเริ่มไม่หายใจแล้วหายใจยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นบุหรี่ต้องช่วยผมเฮ้อโอเคเอาล่ะขอเท่ๆก่อนอุ้ยตาผมแดงแล้วผมเริ่มติดเชื้อเป็นซอมบี้แล้วท่านผู้ชมดู ฉันกำลังจะตายช่วยด้วยขอเต้นหมอลำหน่อยได้ไหมทีหนึ่งก่อนตายโอ้โหจังสีมันต้องถอนโอ้ยจังสีมันต้องถอนโอ้ถอนแล้วสิสวงเห็นคนอีสานเขาเต้นกันในประเทศไทยแห่งจังหวัดหนึ่งนะโอ้เขาเต้นอย่างนี้แหละโอ้โหอย่าดาวมีไหวเบิงไอเอื้อมบ่เถิง เฮียอะไรวะเนี่ย เอาละครับท่านผู้ชมต่อมานะครับนะผมได้วางกับดักระเบิดตรงนี้ไว้นะครับเป็นเหมือนไม่ใช่ระเบิดหรอกนะครับเป็นเหมือนที่เด้งมากกว่าโอ้ไปแล้วนะครับนะโอ้พวกเราฆ่าไอ้หมอนี่ให้ได้หมอนี่บอกกูได้จริงมึงก็ฆ่ากูให้ได้สิฉันคือมิสเตอร์ไวท์ จาก Breaking Bad โอ้เอาละพวกเราฆ่าไอ้หมอนี่ให้ได้เอาละกูไปแล้วกูจะฆ่ามึงนะครับนะเอาละเออจะประจะโอ้โหเด้งหมดเลยเด้งเด้งไปดิเด้งไปดิโอ้โอ้โอ้เอาละกูถึงหน้ามึงแล้วมึงเตรียมตัวตายได้เลยไอ้โง่นะครับนะเอาละตอนนี้ไอ้หมอนี่บอกไม่นะชิบหายแล้วกูเป็นตัวรอโอ้โอ้โอ้เช็ดโอ้โอ้โอ้อ้าวอ้าวยังไงด้วยไอ้หมอนี่ เอาล่ะท่านผู้ชมต่อมานะครับผมจะเอาเหล่าระเบิดนะครับวางไว้ตรงนี้นะครับผมอยากรู้ว่าใครแม่งจะสามารถรอดเดินมาได้วะซึ่งผมก็จะเอาพวกเหล่าซอมบี้หน้าโง่เหมือนเดิมนะครับนะโอ้โหกระต่อยซ้อยคอยดูดิเป็นไงวะเป็นไงวะอาทิตย์ล้มแล้วตูมเรียบร้อยนะครับ แม่งหายทั้งแก๊งเลยดูซอมบี้บางตัวดิอู้กูไม่ทำแล้วแม่งหนีดีกว่า เอาละครับท่านผู้ชมก่อนจบกันไปนะครับนะผมจะทำลายชนเผ่าตูนหนึ่งเหนียวสี่นะครับนะเนื่องจากชนเผ่านี้นะครับเป็นเหมือนลัทธิที่ให้ความเชื่อกันแปลกๆแล้วไอ้เทพเจ้าตูนหนึ่งเหนียวสี่ที่พวกนี้ศรัทธานะฮะมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่คิดนะครับดูมันก็นั่นแหละนะครับนะผมจะทำการระเบิดที่นี่นะฮะโดยการใช้ระเบิด missile นะครับนะที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเท่าที่เคยมีมานะครับนะโอ้นี่เออขยายใหญ่ดูดิมันน่าจะแรงขึ้นนะผมว่านี่ผมจะยิงแล้วก็ยัดใส่เข้าไปตรงกลางเลยนะฮะเออนี่แหละตรงนี้แหละตรงกลางเลยเอาล่ะท่านผู้ชมประวัติศาสตร์โลกจะต้องจารึกสิ่งนี้ทุกอย่างเต็มพร้อมภายในอีกสาม สอง หนึ่งไป ไปแล้วนะครับ สู่ความวุ่นวายอันไกลโพ้นตูมทุกอย่างนะครับนะโอ้โหในรัศมีนี้พังทลายเลยดูโอ้โหเรียบร้อยโอ้พวกเราตายแล้วโอ้โห มันเป็นนิวเคลียร์ที่แรงมากนะครับนะดูดินะครับชนเผ่านี้เละไปหมดเลยดูตัวหนึ่งเหนียวสี่ล่ะอ้าวแม่งก็ยังรอดอยู่เหมือนเดิมอ่ะงั้นกูวางไว้ตรงนี้แม่งเลยแล้วกันอ่ะอ่ะนี่เตรียมพร้อมระเบิดไปตัวใครตัวมันละทีนี้โอ้เอาละพวกเราชิบหายแล้วตัวหนึ่งเดี๋ยวสี่จะต้องตายแล้วเนี่ยนี่นี่นี่ขยาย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 ระเบิดแม่งเลยดูเป็นไงเป็นไงเตรียมพร้อมยังระเบิดตูม เป็นไงล่ะ อ้าวมันเป็นไงมะอ้าวมันไม่เป็นไรวะท่านผู้ชม